คลิปนี้เรามาคัดลอกลิงก์เพจกันค่ะ หาไปที่เพจนะคะ หน้าโปรไฟล์เพจเราแล้วก็หา สาม จุดค่ะ เห็น สาม จุดไหมคะ ขวาใต้เพิ่ม story นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเห็นคำว่าลิงก์เพจของคุณไหมคะ คัดลอกลิงก์เลยนะคะ นี่นะคะ คัดลอกลิงก์ไปยังเพจเรียบร้อยนะคะ นี่คือจะเป็นที่อยู่เพจที่เพื่อนๆสามารถกดตามลิงก์นี้แล้วมาเจอที่เพจเราเลย ฉะนั้นเวลาที่เราจะส่ง connection หรือเราจะให้เพื่อนกดติดตาม หรือจะเป็น CallToAction นะคะ เราก็สามารถเอาคัดลอกแบบนี้ส่งให้เพื่อนได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะจินก็เอามาส่งส่วนตัวให้กับพี่ปัดเลยแบบนี้นะคะอ่าโอเค แล้วก็วางเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ฝากเพจเราด้วยนะ อันนี้ลิงก์เพจอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ แล้วพิมพ์บอกนิดนึงนะคะ เพจจินเนาะ แล้วก็ส่งฟึ่มไปเลยนะคะอ่าเรียบร้อยนะคะ แบบนี้แค่นี้ อันนี้คือกรณีคัดลอกลิงก์เพจ ทีนี้เราไปคัดลอกลิงก์ Facebook ส่วนตัวกัน ไปที่เฟซส่วนตัวของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวออกจากเพจก่อนนะคะปึ๊บ เลือกเฟซส่วนตัวขึ้นมานะออกจากเพจโค้ชจินเรียบร้อยนะคะ ไปที่เพจส่วนตัวไอ้เฟซส่วนตัวค่ะ ไปที่หน้าโปรไฟล์เหมือนกันนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นี่นะคะ มองหา สาม จุดค่ะนะคะ อันนี้ Android นะที่จินใช้เห็นไหมคะ ข้างล่างคัดลอกลิงก์เหมือนกัน แบบนี้ค่ะ ก็เป็นการคัดลอกลิงก์ของเฟซส่วนตัวนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็เอาไปส่งให้เพื่อนนะคะ หรือเอาไปแปะแนบใต้โพสต์ของเรานะคะ เวลาที่เราจะใช้เป็น CallToAction CallToAction ก็คือบอกให้ผู้ติดตามเขาติดตามที่ไหนยังไงนะคะ ติดตามมาที่เพจ ติดตามมาที่เฟซส่วนตัวนะคะ หรือว่าติดตามไปที่ ไลน์ ติดตามไปที่ไหน อันนี้ก็เรียกว่าเป็น CallToAction แบบหนึ่ง ซึ่งเราถ้าใช้ลักษณะของการคัดลอกลิงก์แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ง่ายและสะดวกสำหรับเพื่อนๆที่เขาจะไปติดตามหรือว่าไปไปทำตามที่เรา CallToAction บอกเขานะคะให้เขา action นั่นเองนะคะ โอเคนะมาดูกันค่ะ ถ้าเราจะเอาไปโพสต์แปะเป็น CallToAction เหมือนที่จินพูดนะคะ ก็ปกติเลยค่ะ เหมือนเราจะโพสต์ Facebook นะคะอ่าสมมติโพสต์ Facebook นะคะ เลื่อนมาตรงที่คำว่าโพสต์เราก็พิมพ์ใส่รูปใส่อะไรปกติเลย แล้วเราก็แนบลิงก์นะแนบคัดลอกลิงก์เมื่อกี้ของเราลงไป ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะ แต่จินไม่โพสต์จริงนะคะอ่ะฝากติดตามด้วยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากรณีที่เราไม่ได้มีรูปภาพนะคะ เราแนบไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าโปรไฟล์รูปประจำตัวที่เพจเราเลย อย่างนี้นะคะอ่าแล้วเราก็กดโพสต์ได้เลย แต่อันนี้ไม่โพสต์จริงนะคะทำให้ดูเฉยๆนะนะคะ เช่นกันจะเอาเพจลิงก์ของเพจมาแปะตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ